ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปวิดีโอดีๆนะครับ ผมขอแนะนำโปรแกรม UgPhone เป็นโปรแกรมให้เช่าบริการคลาวด์บนมือถือทั้ง iOS และก็ Android นะครับ บนเบราว์เซอร์ บน PC และบน Emulator ด้วยสามารถดาวน์โหลดโปรแกรม UgPhone มาได้หมดเลย ซึ่ง mechanic ของโปรแกรมนี้มันดียังไง อันดับแรกเลยเราไม่จำเป็นต้องเปิดเน็ตตลอดเวลา ไม่จำเป็นต้องเสียค่าเน็ต ไม่จำเป็นต้องเสียค่าไฟ ไม่จำเป็นต้องทำให้โทรศัพท์ร้อนและแบตเสื่อม ไม่จำเป็นต้องเปิด PC ไว้ เพราะว่าเมื่อเราอยากฟาร์มเกมอะไรทั้งวี่ทั้งวันครับ อย่างเช่น Ragnarok Online ใช่ไหมที่เป็นตัวของบนมือถือเนี่ย เราสามารถเปิดตัวของ Ragnarok และทำ quest อะไรเสร็จแล้ว และเราปล่อยบอทใช่ไหม24 ชั่วโมงเนี่ย และเราปิดโปรแกรมไปเนี่ย ตัวเกม Ragnarok ก็ยังอยู่ในคลาวด์เหมือนเดิม มันไม่ออก อย่างเช่นผมแนะนำปัจจุบันเนี่ย ผมเล่น AFK Journey บนตัวของโปรแกรมตัว UgPhone ใช่ไหมกดเข้ามาปุ๊บเนี่ย สังเกตว่าผมยังฟาร์มดันอยู่ใช่ไหมเนี่ย แต่ว่าเมื่อผมปิดโปรแกรมไปและเข้าเกมใหม่ครับ ตัวของเกม AFK Journey ยังอยู่ในคลาวด์เหมือนเดิม มันไม่ได้โดนเอาออกไป เพราะฉะนั้นเราปิดมือถือ เราไม่จำเป็นต้องใช้เน็ตหรือว่าใช้ค่าไฟตัวเกมก็ยังจะฟาร์มให้เราเหมือนเดิม และเผื่อใครอยากดาวน์โหลดนะครับผมทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ล่างคลิปแล้วเนาะ แล้วก็ดูครับลิงก์ดาวน์โหลดนะ สามารถดาวน์โหลดได้ที่ตรงนี้จะได้ส่วนลดพิเศษด้วย 20 บาทนะครับ แล้วก็เผื่อใครอยากดาวน์โหลดผ่าน iOS Android แล้วก็ PC อย่าลืมใส่โค้ด AFK000 นะครับ อย่าลืมดาวน์โหลดโปรแกรมดีๆ มาเล่นไปพร้อมๆกัน เจอกันครับ และก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยรวดเร็วทันใจไร้ refund นะครับผมขอแนะนำร้าน Game Station Topup นะครับร้านของเขาเนี่ยจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย และก็เปิดทำการมาแล้วกว่า 2 ปี ทุนจดทะเบียนบริษัทกว่า 1 ล้านบาทนะครับแล้วก็รับเติมอีกหลากหลายเกมมากมายนะสามารถเข้ามาที่ใต้ด้านล่างคลิปได้นะครับผมจะทิ้งลิงก์ของร้านเข้าไว้นั่นเองนะแล้วก็มีเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยถามมาเกี่ยวกับตัวของถังซาน New World เนาะหรือว่าถังซาน MMO นั่นเองนะครับว่าเฮ้ยผมเติมร้านไหนนะครับได้ราคา rate ถูกประมาณไหนผมเติมกับร้าน Game Station Topup นะครับในราคา 100 ดอลลาร์เนี่ยจากถ้าเราซื้อเองเนี่ยราคา 3,700 ใช่ไหมเหลือราคา 2,900 ถูกไปกว่า 800 บาท และการเติมเกมเนี่ยใช้แค่ UID แค่นั้นในการเติมเกมนะครับซึ่ง UID เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องเอา ID ให้ทางร้านเติมเกมนะเราใช้แค่ 3 อย่างนี้ในการแค่เติมเกมนะครับโดยที่เราอยู่ในเกมก็จะสามารถเติมเงินให้โดยที่เราไม่จำเป็นต้องออกจากเกม และไม่ต้องเอา ID เกมไปให้เขาเผื่อใครมองหาร้านเติมเกมดีๆนะครับอย่าลืม Game Station Topup นะครับเจอกันครับ โอเค ผมต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่มารับชมไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือว่ามนุษย์ต่างดาวทุกท่านนะครับวันนี้ที่ผมภูมิจากเพจ AraFamily กันอีกเช่นเคยสำหรับวันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกมมือถือที่กำลังจะเปิดใหม่เร็วๆนี้นะครับก็ถ้าตามแผนเนี่ยน่าจะเป็นวันที่ 22 เมษายนนะครับเป็นเกมที่มีชื่อว่า Wuxia Rising Star นั่นเองนะครับซึ่งต้องบอกก่อนว่าตัวเกมเนี่ยส่วนตัวผมอ่ะชอบเกมสไตล์ SD แบบตัวเล็กๆน่ารักน่ารักเป็นแบบทุนเดิมอยู่แล้ว แล้วเกมเนี้ยมันเป็นแนวจอมยุทธแล้วมันเป็นคล้ายๆกับ Maple Rush ผสมกับ X Dog อีกแล้ว และมันยิง ad ผมมาเยอะมากประมาณเป็นเดือนแล้วอ่ะผมก็เลยอ่ะลองกดเข้ามาดูแล้วกันในกลุ่มนะครับ แล้วกลายเป็นว่าตัวเกมเนี่ยค่อนข้างน่าแบบน่าเล่นพอสมควรอยู่เหมือนกันเนาะเพราะว่าเผื่อใครเข้ามาในกลุ่มแล้วมันจะมีตัวนี้นะครับ ก็เป็นลงทะเบียนล่วงหน้าใช่ไหมนะครับ อ่ะตัวลงทะเบียนล่วงหน้าเนี่ยเราสามารถกดไปดูตรงนี้ได้นะครับ ว่าเฮ้ยวันเวลาเนี่ยมันแบบเหลือเวลาประมาณเท่าไหร่ก็ 22 เมษาก็จะเปิดเกมใช่ไหมซึ่งถ้าเรามาดูตัวเกมนะครับนี่ดูพวกตัวเนี้ยสังเกตว่ามันจะแบบมีการจัดตัวละครประมาณ 6 ตัวละคร แล้วมันจะมีตัวละครที่เป็นตัวหลักของเราอะอยู่ 1 ตัวเว้ยมันคล้ายๆกับ Maple Rush ที่มีตัวละครหลักนะ แต่ว่ามันจะมีตัวละครรองอีก 5-6 ตัวเป็นตัว support คล้ายๆกับตัวของX-Dog แล้วคราวนี้เกมเนี้ยผมดูแว็บแรกเนี่ยผมรู้เลยว่าไอเชี่ยมันมังกรหยกแน่เลย แต่มันเริ่มต้นมาด้วย collab กับตัวฟงหวิน เริ่มต้นด้วยแบบหวินมาเลยอ่ะเนี่ยถ้าแบบไปดูตอนแรกที่เขาเริ่มโปรโมทนะ อ่ะสร้างเพจมาตั้งแต่ 11 กุมภาใช่ไหมนะครับแล้วก็ผมก็เห็นมาเรื่อยๆเนี่ยอ่ะอันเนี้ยน่าจะเป็นกุ้ยเจ๋งใช่ไหมแน่นอนแหละอีก2คนก็3คนก็แบบผมไม่แน่ใจว่าคือใครนะแล้วก็เนี่ยผมมาดูตรงเนี้ยผมเฮ้ย เนี่ยสังเกตไหมแนวเกม Maple Rush เนี่ยทุกอันเลยนะครับมันจะมีไอตัวแบบสวนทำผักอะ่ะแล้วก็เลเวลของสวนใช่ไหมแล้วก็อันเนี้ยเป็นพวก dungeon อะไรอย่างเงี้ย เป็นไง แล้วก็อันนี้ก็เปิดให้จองแล้วใช่ไหมแล้วก็ตรงเนี้ยสังเกตครับเริ่มต้นมาเนี่ยมันจะมีกิจกรรมที่จองล่วงหน้าเนี่ยรับทันทีเลือก1ใน3ฮีโร่นะครับหวินจิ้งเทียนนะครับ ต้วนชูเฉิงราชครู ต้าเอ๋อซึ่งไอตัวหวินจิ้งเทียนเนี่ยมันคือไอตัวฟงหวินนั่นแหละใช่ไหม เชี่ยอย่างโหดแล้วมันเอามาแทนที่มันจะเอามาเป็น collab มันเอามาเป็นตัวธรรมดาแจกฟรีเลยเว้ย เป็นไง แล้วก็ไอตัวเนี้ยถ้าจำไม่ผิดมันจะเป็นพระเอกในมังกรหยก ภาค3ปะที่เป็นตัวโยนคุไนโยนแบบ มีดบินแล้วไม่เคยพลาดอ่ะผมจำไม่ได้ว่าอยู่ภาคไหนนะแต่น่าจะเป็นแบบพระเอกใน ตัวมังกรหยกนะครับแล้วก็อันนี้กุ้ยเจ๋งภาคแรกใช่ไหมแล้วก็อันนี้ ตัวของพระพูดน้อยน่าจะเป็นตัวละครแรกๆในไอตัวเกมที่เราเล่นก่อนหน้านี้ที่มันเป็นปรมาจารย์จอมยุทธใช่ไหมแล้วก็หวินจิ้นเทียนนะครับสวรรค์ไม่เหลียวแลข้าดูแลเองเช็ด <laughs> อย่างจะแบบคำคมแล้วก็นี่ คือถ้ามาเริ่มต้นโดยมีแบบตัวของหลวงจีนกวาดวัดนี่คือน่าจะเป็นตัวตึงสุดแล้วป่ะในนวนิยายของกิมยงนะครับก็จะมีการจัดการแพ้ทางธาตุนะสังเกตนะครับจะมีกระบี่ชนะดาบดาบชนะหมัดหมัดชนะกระบี่อันนี้เป็นการแพ้ทางใช่ไหมซึ่งจะสร้าง damage เพิ่มขึ้น 25% แล้วก็ไลท์วิชานะครับกับแปรผันก็เป็นแสงมืดชนะกันเองใช่ไหมสังเกตว่ามันจะมีการใส่แต่ละสายใช่ไหมแล้วก็จะได้ตัวของ combo set เนาะ แล้วก็ฝ่ายของตัวนี้อ่ะเมื่อฮีโร่แปรผันเข้าทัพสามารถถือว่าเป็นฮีโร่สายใดๆก็ได้ยกเว้น สายไร้วิชา ก็คือตัวแปรผันน่าจะเป็นธาตุแสง ในเกมนี้ปะก็คือสามารถแทน3สายนี้ได้ แล้วก็ไร้วิชานะครับจะไม่เปิดให้แนวรบเมื่อไร้วิชา แต่เมื่อทีมไร้วิชาจะเพิ่มเอฟเฟกต์ตามที่กำหนดเป็นธาตุมืดนะครับ ก็คือถ้าเป็นเกมอื่นๆจะมีแบบมีแบบธาตุมืดเกมนี้ก็จะเป็นไร้วิชาใช่ไหมมีไร้วิชา1ตัวอาจจะบวกอัตราคิความเร็วรีแบบ mana อะไรประมาณนี้ซึ่งส่วนใหญ่แบบ สายที่มันแบบเป็นธาตุมืดจะค่อนข้างโกงกว่าเกมอื่นนะครับ เพราะฉะนั้นเกมเนี้ยไร้วิชาเลยค่อนข้างน่าสนใจเหมือนกันว่าจะเป็นแบบตัวละครอะไรบ้างนะแล้วก็มีลงทะเบียนรุ่นรับ iPhone 16 Pro Max นะครับนู่นนี่นั่นก็ว่ากันไป เพราะฉะนั้นเกมเนี้ย ผมอ่ะค่อนข้างคาดหวังเพราะว่าผมชอบเล่นเกมประเภท Maple Rush เนี่ยแล้วแม่งเป็นเกมจีนน่ะเดี๋ยวชวนคนเดียโบเล่นนะครับเขาชอบเล่นเกมจีนนะก็หลักๆจะประมาณนี้แล้วกันเผื่อใครอยากติดตามก็อันนี้แฟนเพจแล้วกันนะครับก็เจอกันคลิปหน้าอีกแค่ไม่กี่วันนะ22 เมษาใช่ไหมปัจจุบันวันที่ 8 เมษายนนะครับเหลืออีกประมาณ 14 วันแค่นั้นเองนะครับก็จะเปิดแล้วอีกนิดเดียวนะอดใจรอเดี๋ยวได้เจอกันแน่นอนนะครับก็เจอกันคลิปหน้าสำหรับที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์นะครับขอให้เกมมันออกมาดีๆแล้วกันอาจจะเป็นเหมือน Maple Rush หรือว่าตัวของXDoc ก็ได้นะผมเล่นได้หมดเลย2เกมนี้นะครับก็เจอกันครับสวัสดีครับ